สวัสดีค่ะมื้อนี้มีเรื่องมาอัปเดตแจกเงินดิจิทัล 10,000 บาท ล่าสุดต้องรออะไร เกณฑ์ใหม่ใครมีโอกาสได้มากที่สุด โครงการแจกเงินดิจิทัล 10,000 บาท เลื่อนจ่ายมาเป็นครั้งที่ 3 แล้ว ล่าสุดติดขัดอิหยังทำไมจ่ายบ่ทันในเดือนพฤษภาคม 2567 โอกาสที่จะได้รับมากที่สุดก็คือ 16 ล้านคน สำหรับนายจุลพันธ์ อมรวิวัฒน์ รมช.คลัง แถลงข่าวเมื่อวันที่ 29 มกราคม 2567 ว่าการแจกเงินบ่ทันตามกำหนดและยอมรับว่าโครงการอาจจะต้องล่าช้าออกไป ยังบ่ได้กำหนดระยะเวลาที่ชัดเจน ทำให้โครงการแจกเงินดิจิทัล 10,000 บาทสำหรับประชาชน 56 ล้านคน เลื่อนเป็นครั้งที่ 3 สำหรับโครงการแจกเงินดิจิทัล 10,000 บาทต้องรออะไรบ้างมาดูกันค่ะ 1. ต้องรอการนัดประชุมคณะกรรมการนโยบายดิจิทัลวอลเล็ต 2. ต้องรอข้อเสนอแนะของสำนักงานคณะกรรมการป้องกันการทุจริตแห่งชาติ 3. รอร่างกฎหมายพรบกู้เงิน5แสนล้านบาทเพื่อดำเนินการโครงการต่อ 4. หรืออาจเปลี่ยนแปลงเป็นพรบกู้เงิน 5. อาจพิจารณาปรับเปลี่ยนกลุ่มที่จะแจกเหลือแค่กลุ่มเปราะบาง 6. เปลี่ยนจากกู้เงินเป็นใช้เงินในพรบงบประมาณ 2568 หากโครงการแจกเงินดิจิทัล 10,000 บาทเดินหน้า กลุ่มที่มีแนวโน้มจะได้รับเงินมากที่สุดก็คือ เฉพาะกลุ่มผู้มีรายได้น้อย หรือมีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐจำนวน 15-16 ล้านคน ใช้งบประมาณอยู่ที่ 1.6 แสนล้านบาท แหล่งข่าวจากคณะกรรมการนโยบายดิจิทัลวอลเล็ต 10,000 บาท ระบุว่า ล่าสุดยังบ่กำหนดการนัดประชุมคณะกรรมการ และร่างกฎหมายที่ยังบ่มีรายละเอียดอีกทั้งที่ทส.จากพรรคเพื่อไทยและพรรคร่วมรัฐบาล มีแนวโน้มที่จะบ่กล้าลงมติเพราะกลัวผลผูกพันทางกฎหมายที่จะเกิดขึ้นในอนาคตค่ะ หากคลิปนี้มีประโยชน์ฝากทุกคนกดไลค์กดติดตามชมคลิปถัดไป เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องน้อยๆด้วยนะคะ